สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชัญญาแสงดาวเสือรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะ จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาแนะนำหนังสือนิทานน่ารักน่ารักนะคะ ชื่อเรื่องว่าเจ้าแมงมุมอ้วนนะคะ ซึ่งหนังสือนิทานเล่มนี้นะคะ ก็จะอยู่ในชุดสนุกนับสนุกคิดนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับการนับเลขนะคะ แล้วก็ฝึกกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของนะคะเจ้าแมงมุมทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ที่ช่วยเหลือกันนะคะ โดยการนำเพื่อนนะคะ ตัวหนึ่งที่หล่นลงมานะจากเพดานนะคะ กลับขึ้นไปสู่บนเพดานให้ได้ไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ จุดเด่นของมันก็คือนะคะ ไม่เพียงแต่ให้ความรู้นะคะ ในเรื่องทักษะทางกระบวนการคณิตศาสตร์นะคะ แต่ว่ายังช่วยให้นะคะน้องๆนะคะ ทราบถึงเรื่องรูปทรง ขนาดรูปร่างนะคะ แล้วก็สีด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ สามารถหาซื้อนะคะ ได้ตามร้านขายหนังสือทั่วไปนะคะ เหมาะกับเด็กทุกเพศทุกวัยค่ะ ขอบคุณค่ะ